มื้อนี้เสือลายโชว์สเต็ปอิหยังน้อมื้อนี้น้อ โอ้ ต้มยำ <laughs> ใส่เห็ดไปหนึ่งดอก
สอง
ใส่ให้หมดเลย ใส่เห็ดให้หมดเลย เห็ดอะไรเนี่ย
เห็ดเปราะ กินไหมเนี่ยข้าว
กำลังต้มยำเห็ดให้กิน ต้มยำเห็ด ต้มยำผัดผัก เทใส่หมดเลย เออ ฝีมือเชฟแรมโบ้ เอาโคเลโคเล พอแล้ว แค่นั้นก็เยอะละ กินไม่หมดหรอก มันปิดฝาไว้ยัง เออ ปิดฝาไว้แล้ว รอให้มันเปิดยัง เออ เปิดแล้ว แล้วเธอจะกินอะไร
แล้วก็ไก่
หาซื้ออาหารเสริมอีกก่อนจักถุงก่อน เอาซุปมะเขือเถอะนะยาย ซุปมะเขือ ผักกะเดานำพวงหนึ่ง ข้าวเหนียวนำห่อหนึ่ง
10 บาทนะ
เออ ได้ซุปมะเขือกับผักกะเดา แล้วล่ะ ปิ้งไก่นำไม้ละจักบาท
อันไม้ละ 10 บาทจ้ะ อันนี้ 30
เอาปิ้งตับนะ สุกแล้วบ่ แผนกต้มมาม่า เออ เมนูเด็ด ต้มมาม่า แม่นางโซเวย เอาซุปมะเขือใส่เข้าไป เทใส่รส กินแบบลูกทุ่งเลยนะ นี่ผักกะเดา มะเขือ กินกับมะเขือลวก <laughs> ปิ้งไก่ สุดยอดแล้ว ไปเอา ไม่เอาข้าวเจ้ามา ไอ้อ้วน เอาลองชิมดูดิ อร่อยไหม เป็นไง รสเด็ดดีไหม เอาแผนกกินนำเขาอันนี้ก็ได้ ฮะ อันนี้มา เอา แซ่บคือกัน
ลงคะแนนเลย
อ่ะ ลองจ้ำนี่เดี๋ยวดิ จ้ำไอ้เนี่ย ไม่เอาช้อนมาซด
เอา
บ่วงยาวๆ มาซดเอาไง อ่ะ ลองชิมสเต็ปซดมาม่าร้อนๆ ดิ ต้มเห็ดใส่มาม่า สุดยอดตำราอาหารไทย <laughs> เอ้า ใส่ไม่ใหญ่ว่าบ่กินข้าวหัว บ่กินที่มันติดสีเนี่ยนี่ มันบัว ร้อนๆ อู้น อู้น อู้ ฮ้อน โอ้ ลงโต เออ นี่มาม่าร้อนๆ ใส่เห็ด เห็ดยังเอาซ้อนขึ้นในที่ทำมาซ้อน เอาไปใส่ยังหลายเลยนะฮะ เออ ฮ้อนพี่น้อง
น้ำเยอะยิ่ง
โอ้ย นี่แหละอร่อยแล้ว มา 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 ลงมือ เอาแล้วกัน บลบจบไปนำกัน ยามแลงแซ่บๆ